อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะวิชาไวยากรณ์อาหรับนะคะนะฮู อย่างที่เราได้เรียนกันมานะคะคือเรื่องฟาแอนนะคะฟาแอนก็คือประธานใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเรื่องอัลอัลฟาซูนะคะอัลอัลฟาซูเนี่ยแปลว่าคำนะคะคำต่างๆก็คือประโยคที่สมบูรณ์นะคะเราจะต้องประกอบไปด้วยกับ3อย่างด้วยกันนะคะ อัลอัลฟาสนะคะแบ่งออกเป็น3นะคะก็คือ มี3ชนิด นะคะ อันที่1นะคะเราจะเรียกว่าอิสมุน อิสมุนนะคะแปลว่าคำนาม นะคะอิสมุนนะคะแปลว่าคำนาม คำนามเนี่ยก็คือหมายถึง คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ อะไรก็แล้วแต่นะคะก็คืออะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่มี เรื่องของเวลา เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ก็คือเป็น คนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่อะไรก็ได้ต่างๆนะคะที่ไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะที่ไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เราขอเขียนนิดนึง คำนะคะ ประโยคที่สมบูรณ์ ต้อง ถูกประกอบ ด้วยกับ นะคะคือประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยต้องถูกประกอบด้วยกับ3ชนิดนี้นะคะ โอเค นะคะตัวอย่างนะคะเช่น คนนะคะคือคนก็ง่ายๆเลยอาจจะเป็นชื่อคนหรืออาจจะเป็น อะไรก็ได้ที่เป็นคนนะคะชื่อคนอย่างเช่น คอลิด คอลิดเนี่ย เป็นคนนะคะเป็นชื่อคน หรือคนนะคะเช่นเราจะบอกว่าอบุนที่แปลว่าพ่อนะคะก็คือเป็นคำนามเหมือนกัน เป็นบอกถึงคนนะคะ ต่อมาถ้าเป็นสัตว์ก็อย่างเช่นกริตตุน กริตตุนนะคะกริตตุนเนี่ยแปลว่าแมวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสิ่งของก็อย่างเช่น กอลามุน กอลามุนนะคะแปลว่าปากกา หรือถ้าจะเป็นสถานที่นะคะก็อย่างเช่น มาเดรอซาตุนนะคะมาเดรอซาตุนแปลว่าโรงเรียน นะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะเราจะถือว่าเป็นคำนามนะคะและจะต้องไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องไอ้ตรงที่เขาบอกว่าไม่มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอย่างเช่น คำนี้นะคะคำว่าคอลิส ก็คือคอลิสอะค่ะเป็นชื่อคนไม่ได้มีแบบว่า คอลิสไม่ได้มีแบบคอลิสเวลานี้หรืออะไรเนี้ยค่ะไม่ได้บ่งบอกถึงเวลานะคะคืออิสมุนเนี่ยคำนามเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงเวลานะคะ อย่างเช่นแมว แมวเวลา แมว มันไม่มีนะคะมันไม่มีเวลานะคะมันเป็นคำที่ตรงตัวของมันเลยนะคะอิสมุนเนี่ยเป็นคำ ที่ตรงตัวนะคะก็คือ เป็นคำที่ ตรงตัวมันเลยนะคะ อิสมุนเนี่ยเป็นคำที่ตรงตัวมันเลยคือไม่ได้มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันใหม่นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนนะคะดังต่อไปนี้เนี่ยคือหัวข้อเรื่องอัลฟาซูนะคะอัลฟาซูเนี่ยแปลว่าคำนะคะคำต่างๆนะคะ อัลฟาซูแปลว่าคำต่างๆนะคะก็คือประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยฟาแอนที่เราเรียนผ่านกันมานะคะ ประโยคที่สมบูรณ์เนี่ยจะต้องถูกประกอบด้วยกับ3ชนิดนะคะก็คือมี3ชนิดคำ3ชนิด อันแรกที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะคืออิสมุนชนิดที่1คืออิสมุน อิสมุนเนี่ยแปลว่าคำนามนะคะอิสมุนเนี่ยหมายถึงชื่อคนนะคะชื่อคนลืมใส่ชื่อด้วยดีกว่า พูดมัน ชื่อ นะคะก็คือมีชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะที่ว่าไม่ได้มีเรื่องของเวลาเนี่ยเข้ามาเกี่ยว นะคะที่เรายกตัวอย่างไปนะคะเช่นชื่อก็คือคอลิสไม่ได้มีเรื่องของเวลาคอลิสตรงตัว คนอบุญพ่อนะคะสัตว์ก็กิตตุนนะคะแมว กอลามุนนะคะเป็นสิ่งของปากกานะคะแล้วก็มาดารอสตุนนะคะเป็นสถานที่แปลว่าโรงเรียนนะคะก็คือเป็นคำที่ว่าตรงตัวมันเลยนะคะคืออิสมุน นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาต่อกับชนิดที่2กันค่ะ ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์